เข้าใกล้บ่ได้ เดือดแล้วใส่ไปเลย กุนเชียง กุนเชียงมันจะไม่แข็งนะมันจะนุ่ม มันจะกินอร่อย ทอดกุนเชียงไส้กรอกทอดด้วยน้ำเปล่า ไม่จำเป็นต้องไปใส่น้ำมัน นะ เพราะน้ำมันในนี้มันก็มีอยู่แล้วเดี๋ยวมันก็รีดน้ำมันออกมา เห็นบางเจ้าเขาจะใส่น้ำมันนะ ใส่น้ำมันทอด ดำๆไม่ไหม้นะ นี่วิธีการทอดกุนเชียงที่ถูกต้องนะ แล้วก็ไม่แข็งด้วย และอีก อย่างน้ำเปล่าเนี่ยมันจะทำให้สุกทั่วถึงด้วยนะ แต่ถ้าเป็นน้ำมันเนี่ยมันจะไม่ทั่วถึง เพราะเผลอไหม้ด้วย ทอดน้ำมันเนี่ยถ้าไม่คุมไฟเนี่ยมันจะไหม้ ถ้าทอดด้วยน้ำเปล่าเนี่ยมันจะเหลืองมันจะหอม มันจะนุ่ม ทานกับข้าวสวยกับข้าวต้มเนี่ยก็อร่อย เทคนิคการทอด พอสักพักเนี่ยน้ำมันเขาก็เริ่มออกแล้วไม่จำเป็น มันก็แห้งไปเลย นะ นี่ น้ำมันเขาจะเคลือบอยู่ก้นกระทะตามกระทะเห็นไหมน้ำมันเขาออกมาแล้ว เราไม่จำเป็นต้องไปใช้น้ำมันเลย พวกไส้กรอกเนื้อไส้กรอกหมูเนี่ย นะ เทคนิค เอาไปทำได้นะ ง่ายๆ พ่อบ้านแม่บ้านนะ คน ไม่เคยทำกับข้าวก็ทำได้ง่ายๆ เนี่ยมันจะเหลืองเลยไหม เนี่ย เหลืองแล้วก็สีสวยด้วยไม่แข็งเหมือนเอาน้ำมันทอดนะ มันจะนุ่ม นุ่มนุ่มนุ่ม หอมหอมอร่อยเลยสีมันจะสวย แล้วก็คุมไฟลงมาหน่อยนึงให้อยู่ไฟ กลางไปถึงอ่อน ถ้าใช้น้ำเนี่ยมันก็สุกอยู่แล้ว นะน้ำมัน มันจะเคลือบอยู่ก้นกระทะเราไม่จำเป็นต้องไปใช้น้ำเลยไม่ต้องใช้น้ำมันเลย ง่ายๆ เทคนิคการทอดง่วนเชียงไส้กรอก ถ้าเป็นไส้กรอกเนื้อไส้กรอกหมูเนี่ยใช้น้ำทอดเนี่ยมันจะไม่แตกนะ แต่ถ้าเราใช้น้ำมันอ่ะถ้าเราทอดไม่เป็นเนี่ยมันจะแตก เละหมดเลยไม่น่ากิน นะ เร่งไฟอีกหน่อยหนึ่ง จะพอแล้วเนี่ย นะมันจะเหลืองน้ำมันเคลือบเงางามนะ เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆเอามาฝาก พี่น้อง FC นะปิดแก๊สเรียบร้อย ใช้น้ำมันทอด ใช้น้ำเปล่าทอด นะมันจะอร่อยมันจะนุ่ม กินกับข้าวต้มก็อร่อย เงา หอม ไม่แข็ง คนแก่ก็กินได้นะ นี่ แซ่บแล้วเนี่ย เอา พบกันคลิปหน้าบ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชม